ให้ทุกคนนั่งอย่างสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน เมื่อนั่งเข้าที่สบายสบายแล้ว ให้วางภารกิจทางกาย วาจา และใจ ให้ตั้งจิตอธิษฐานเข้าที่ศูนย์กลางกาย น้อมระลึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณครูบาอาจารย์ คุณมารดาบิดา และบุญบารมีทั้งหลาย ที่เคยสั่งสมอบรมกันมา ให้มาช่วยประคับประคองใจให้หยุดให้นิ่ง ให้เกิดปัญญา ได้ดวงตาเห็นธรรม พร้อมด้วยขอให้ช่วยปกป้อง ปกปักรักษา คุ้มครอง อย่าให้สัพพอันตรายเข้ามากล้ำกลาย ขัดขวางการเจริญภาวนา และเมื่อตั้งใจอย่างมั่นคงดีแล้ว จึงค่อยหลับตาลงเบาๆ ในการเจริญภาวนาธรรม ให้กำหนดบริกรรมนิมิตเป็นดวงแก้วใส ขึ้นที่ปากช่องจมูก หญิงซ้าย ชายขวา พร้อมด้วยบริกรรมภาวนาว่า สัมมาอรหัง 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 ประคองบริกรรมนิมิตไว้ ให้ใจมารวมกัน หยุดในการบริกรรมนิมิต ให้เลื่อนบริกรรมนิมิตไปหยุดตามฐานต่างๆ คือที่หัวตาด้านใน ที่กลางกักศีรษะ ที่เพดานปาก ที่ปากช่องลำคอ แล้วค่อยๆเลื่อนเครื่องหมายที่ใสสะอาดนั้น ไปหยุดที่ศูนย์กลางกายตรงสะดือ แล้วเลื่อนขึ้นมาตรงๆ มาหยุดอยู่ที่ฐานที่7 เหนือสะดือ2 นิ้ว ต่อไปก็หมดหน้าที่ของตาหรือร่างกายส่วนหนึ่งส่วนใด ให้เป็นหน้าที่ของใจ ให้รักษาอารมณ์สบายๆตลอดการนั่ง หากสามารถรักษาอารมณ์สบายได้ จะง่ายต่อการคำนวณวิชา ง่ายต่อการเข้ากลาง ง่ายต่อการเข้ากายในกาย ง่ายต่อการสั่งวิชา ให้จดใจนิ่งเข้าศูนย์กลางกาย จิตดิ่งเข้ากลางสุดละเอียด ใครที่เดินดวงได้ให้เดินดวง ใครที่ฟอกธาตุธรรมได้ก็ให้ฟอกธาตุธรรม เข้าที่สุดละเอียดที่สุดเท่าที่จะเข้าถึง ชั่วโมงต่อไปนี้จะเป็นการเจริญวิชาธรรมกายขั้นสูง จะเป็นการคำนวณวิชารบ ก่อนที่จะทำวิชารบ เราจะต้องเข้าใจหลักของวิชาทั้งหมดเสียก่อน เริ่มตั้งแต่ดวงปฐมมรรค มรรคจิต มรรคปัญญา โคตรภู โสดา สกิทาคา อนาคา อรหัต และเข้าถึงมรรคผลสูงสุด และพิสดารมรรคผล คือเดินพร้อมกันหมดทุกกาย ตลอดจนเถา ชุด ชั้น ตอน ภาค พืช ทุกกาย และในกายเหล่านี้ แต่ละกายก็เดินมรรคผลที่ละเอียดหนักเข้าไปทุกที ให้ละเอียดไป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  เมื่อเข้าถึงอรหัตแล้ว กายที่สำเร็จมรรคผล ก็เดินต่อให้ละเอียดไป ไม่มีถอยหลังกลับ ต้องเดินพร้อมกันหมดทุกกาย สุดหยาบ สุดละเอียด เถา ชุด ชั้น ตอน ภาค พืช จองถนนพิสดารปาฏิหาริย์ทัพทวี ให้คำนวณเข้ามาเป็นอดีต ปัจจุบัน อนาคต หลายชนเท่า นับอสงไขย อายุธาตุ อายุบารมีไม่ถ้วน คำนวณรวมเป็นหนึ่ง คือการพิสดารมรรคผล และจะต้องเข้าใจเดินอริยสัจสี่ เข้าใจทั้งฝ่ายสมถะและวิปัสสนาให้แจ้ง หัดทำวิชาให้ชำนาญ เพราะการเดินฌานสมาบัติเข้านิโรธนั้น เป็นหัวใจสำคัญของการทำวิชารบ ดับหยาบไปหาละเอียด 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 ให้ละเอียดไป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  ยิ่งเราละเอียดเข้ามากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งละเอียดตามเราเข้าไปมากมายเท่านั้น เพราะฉะนั้นจะต้องทำนิโรธให้มาก ให้ชำนาญ สิ่งที่เคยละเอียดที่สุด เมื่อเราเดินเข้าไปถึง ก็กลายเป็นหยาบที่สุด เราจึงต้องเดินให้ละเอียดไป ละเอียดไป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  จนนับอายุธาตุอายุบารมีไม่ถ้วน จะต้องรู้จักการคำนวณอายุธาตุอายุบารมี หลวงปู่สดสอนว่า ใจมนุษย์นั้นเร็วแรงเหนือกว่าสิ่งอื่นใด ท่านจึงนำใจมาใช้ให้เป็นประโยชน์ และใช้ได้ดีที่สุดสำหรับวิชารบด้วย เพราะเราต้องเข้าให้ถึงที่สุดของต้นตอของผู้เริ่มวิธีแรก ถ้าเราไปโดยปกติแล้ว อายุมนุษย์ของเราจะหมดเสียก่อน เพราะเจ้าของธาตุธรรมเขาปรุงกลั่นธาตุธรรมมานาน จนกำหนดเวลาไม่ได้ว่านานเท่าไหร่ เราจึงต้องค้นคว้าวิธีและหนทางที่เร็วที่สุด ทับทวีให้เร็วแรงยิ่งกว่านี้ทุกที ต้องรู้จักกับจักรวาลภพ เพื่อจะได้คำนวณเข้ามาไว้ในสุดรู้สุดญาณของเรา เราจะได้รู้ว่าเราถูกฝ่ายดำเขาทำวิชาปกครองธาตุธรรมมากน้อยเท่าไหร่ เราจะได้แก้เก็บกินวิชาของเขาให้หมดสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ และตั้งวิชาการปกครองของเราให้เต็มตลอดธาตุธรรม เขาจะมาอาศัยส่วนใดส่วนหนึ่งของเราเป็นฐานทัพ รับส่งวิชาของเขาไม่ได้อีกต่อไป และต้องรู้จักบารมี รัศมี กำลังฤทธิ์ เพราะเป็นประโยชน์ในการทำวิชารบ เพราะว่าเมื่อเราสลักเข้าไปในสุดรู้สุดญาณแล้ว ก็จะเป็นแรงดันส่งสุดละเอียดของเราให้เร็วแรงยิ่งขึ้น และมีหน้าที่คอยให้ความสำเร็จ จะต้องรู้จักการพิสดารกาย พิสดารธาตุธรรม คือสิ่งที่มาประกอบเป็นกาย เห็น จำ คิด รู้ ดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายของทุกกาย ตลอดสุดหยาบ สุดละเอียด เถา ชุด ชั้น ตอน ภาค พืช ดวงศีล ดวงสมาธิ ดวงปัญญา ดวงวิมุตติ ดวงวิมุตตญาณทัศนะ โสดา สกิทาคา อนาคา อรหัต บารมี รัศมี กำลังฤทธิ์ อำนาจ อำนาจสิทธิ สิทธิเฉียบขาด ทั้งหมดนี้จะเกิดเป็นขึ้นได้ ต้องอาศัยธาตุธรรม ประกอบกันถูกส่วน จึงเป็นขึ้นได้ เดิมธาตุธรรมของพวกเราสะอาด แต่ตอนหลังเราถูกเขาทำวิชาปนเป็นเข้ามา เพื่อจะมาบังคับให้เป็นไปตามอำนาจความต้องการของเขา ดังนั้นเราจึงต้องแยกธาตุออกเป็นส่วนธาตุ ธรรมออกเป็นส่วนธรรม แยกออกเป็นดิน น้ำ ลม ไฟ วิญญาณ อากาศ แยกพิสดารออกไปให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ ถึงต้นธาตุ ต้นธรรม เมื่อเราแยกพิสดารออกไปแล้ว เราต้องคอยอธิษฐาน กายมนุษย์เป็นอัสนีธาตุกรด กินละลายวิชาที่เขาปนเป็นเข้ามา ให้สะอาดโดยตลอด เมื่อเห็นสะอาดดีแล้ว ก็อธิษฐานกายกลับมาเป็นอย่างเดิม การแยกธาตุธรรม พิสดารธาตุธรรมนั้น ให้ทำก่อนรบและกำลังรบ เพื่อให้พ้นจากวิชาของเขาทั้งหมด เป็นการแยกธาตุธรรมพิสดารแบบภายใน เมื่อเราทำวิชาผ่านไปมากน้อยเท่าไหร่ สิ่งที่เราผ่านไป เราก็แยกธาตุธรรมพิสดาร กินละลายแบบเดียวกัน เพื่อให้หมดวิชาปะทะขวางกั้นของเขา วิชาของเราจะได้เร็วแรงละเอียดยิ่งขึ้น จะต้องรู้จักการปรุงกาย ปรุงธาตุธรรม เมื่อเราแยกธาตุธรรมพิสดารสะอาดดีแล้ว เราก็ทูลพระต้นธาตุ ขอท่านเติมบารมี รัศมี กำลังฤทธิ์ อำนาจ อำนาจสิทธิ สิทธิเฉียบขาด รู้ญาณ รู้ที่ตรัสรู้ในนิโรธ เพื่อให้กายและธาตุธรรมแก่ การรู้เห็นจะได้กว้างขวางขึ้น จะต้องรู้จักของจริง ของปลอมในธาตุธรรม คือสิ่งที่เรารู้เห็นต้องตรงกันเสมอ ถ้าไม่ตรงกันก็แสดงว่าเราถูกเขาหลอก เราจะต้องคอยละลายสิ่งที่เรารู้ เราเห็นให้สะอาด เราจะได้รู้เห็นแต่ของจริง และรู้เห็นตรงกัน เพราะสิ่งที่เรารู้เราเห็นก็มีทั้งของจริง ของอธิษฐาน ของปาฏิหาริย์ เราจะต้องคอยดับอธิษฐาน ถอนปาฏิหาริย์เสมอ จะได้รู้เห็นแต่ของจริง 1. จะต้องรู้จักการทำให้เกิดให้ดับ คือความเกิดดับของทุกข์หรืออริยสัจ 2. ต้องรู้จักการซ่อนกาย ซ่อนธาตุธรรม คือเข้าไปซ่อนอยู่ในสุดรู้สุดญาณ สุดรู้สุดญาณ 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 ที่ตรัสรู้ในนิโรธของพระต้นต้นธาตุที่แก่ไกล ละเอียดขึ้นไปละเอียดขึ้นไป แล้วอธิษฐานปาฏิหาริย์กาย และธาตุธรรมปลอมไว้แทนที่ เพื่อฝ่ายดำเขาจะสอดวิชามาบังคับ หรือตัดก็ไม่ได้ ถ้าทำจริง ได้แต่ของอธิษฐานปาฏิหาริย์ที่เราทำขึ้นมาแทนที่ 3. จะต้องมีไหวพริบประสบการณ์ เล่ห์เหลี่ยมรอบตัว จะได้ไม่พลาดพลั้ง มีสติอยู่ทุกขณะ 4. จะต้องคอยค้นคว้าวิชาอยู่เสมอ เพราะวิชาทุกสายเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ตามแต่จะค้นพบ เราต้องแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าให้ได้อยู่เสมอ คอยยกระดับธาตุธรรมของวิชาของเราให้สูงขึ้น กฎของเขาให้ต่ำลง และการทำเหตุวิชาทั้ง19นี้ มีประโยชน์ในการค้นคว้าธาตุธรรมและวิชา จะได้รู้เห็นว่าวิชาที่เขาซ่อนเร้นอยู่ในศูนย์กลางกายของเรามากน้อยเท่าไหร่ จะได้แก้เก็บกินวิชาของเขาให้หมดสิ้น ตลอดธาตุตลอดธรรม การทำเหตุวิชาทั้ง19นี้ เป็นวิชารบโดยตรง ก่อนที่จะจบการภาวนา ให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย น้อมใจเข้าศูนย์กลางกาย นึกศูนย์กลางกายให้สะอาด ให้สว่าง ให้บริสุทธิ์ กลั่นใจของเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ น้อมใจของเราตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกาย อาราธนาบารมีของคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมงคลเทพมุนี พร้อมทั้งบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้มาประพฤติมาปฏิบัติ น้อมเข้าไปในศูนย์กลางกายของเรา กลั่นให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ บุญที่เกิดจากการเจริญสมาธิภาวนา เป็นบุญศักดิ์สิทธิ์ เปรียบเสมือนแก้วสารพัดนึก วันนี้เราได้มาสร้างบุญศักดิ์สิทธิ์ สร้างแก้วสารพัดนึกให้เกิดขึ้นในจิตใจของตน เมื่อเรามีบุญศักดิ์สิทธิ์ มีแก้วสารพัดนึกอยู่ในตัวเอง ต่อแต่นี้ไป เราจะได้ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งความปรารถนา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลพร้อมกัน ข้าพเจ้าขอน้อมบุญบารมีที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำแล้วในวันนี้ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้คุณครูบาอาจารย์ คุณมารดาบิดา เจ้าที่นายทาง เทวดาอารักษ์ ศัตรูหมู่มาร ญาติพี่น้อง ท่านผู้มีพระคุณ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยอันตรายทั้งสิ้นเถิด รวมทั้งตัวของข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าเอง ขอให้พ้นจากภัยพิบัติ ภัยสงคราม ภัยธรรมชาติ กิเลส อวิชชา เครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ให้ได้ศึกษาสมถวิปัสสนากรรมฐาน และวิชาธรรมกาย สำเร็จ สมบูรณ์ บริบูรณ์ ในธาตุในธรรม ได้ถึงมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ ให้ได้เกิดในฤกษ์สร้างบารมี ในตระกูลสัมมาทิฏฐิแต่ฝ่ายเดียว ให้ได้อำนาจสิทธิ ความสำเร็จกิจ ทั้งทางโลกและทางธรรม จงทุกประการ ท้ายที่สุดนี้ ขออาราธนาคุณของพระพุทธ คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ บารมีธรรมของหลวงพ่อวัดปากน้ำ อานุภาพของวิชาธรรมกาย พร้อมทั้งบุญกุศลที่เราทั้งหลาย ได้มาบำเพ็ญให้เป็นไปแล้วในวันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวะ เป็นปัจจัย ส่งผลดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย ตลอดจนครอบครัวและสัมพันธชน จงเป็นผู้เจริญรุ่งเรืองในพระธรรมวินัย ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้เข้าถึงซึ่งวิชาธรรมกาย ผู้ใดเข้าถึงแล้ว ก็ขอให้เข้าถึงยิ่งยิ่งขึ้นไป และจงเจริญด้วย อายุ ขอให้มีอายุยืนยาวนาน วรรณะ ขอให้มีผิวพรรณผุดผ่องใส สุขะ ขอให้มีความสุขกายสบายใจ พละ ขอให้พลานามัยแข็งแรง ปฏิภาณ ก็ขอให้มีปัญญารู้แจ้งทั้งทางโลกและทางธรรม คิดสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบแล้วโดยธรรม ขอให้มีความสำเร็จในสิ่งนั้นๆ จงทุกประการ โดยทั่วหน้าทุกท่านทุกคนเทอญ